สวัสดีค่ะ พบกับหมอเบลนะคะ กับช่องโหราเบลล่าพามูค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคำทำนายประจำไตรมาสสองของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยอาจารย์จะใช้ไพ่ยิปซี สิบใบนะคะในการทำนายดวงเดือนเมษาพฤษภาและเดือนมิถุนายนค่ะ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายอาจารย์รบกวนช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปค่ะสำหรับการเลือกไพ่สิบใบนะคะ อาจารย์ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็เลือกไพ่มาให้กับทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีแล้วคำทำนายจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ ไปติดตามชมกันในคลิปได้เลยค่ะคำพยากรณ์ชาวลัคนาราศีกุมภ์ประจำไตรมาสที่สองของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือช่วงเดือนเมษายน พฤษภาคม และมิถุนายนค่ะคำทำนายจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามชมกันในคลิปได้เลยค่ะไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่ The Hermit ซึ่งใบนี้หมายถึงว่าเจ้าชะตานะคะ เป็นคนที่คนอื่นค่อนข้างที่จะเชื่อถือ และก็ให้ความเชื่อมั่นค่ะ ไพ่ใบที่สองได้ไพ่ King of Cups ใบนี้หมายถึงคุณค่อนข้างที่จะมีความเมตตา ใจกว้าง มีคุณธรรม ทำอะไรมักจะประสบความสำเร็จนะคะ และเป็นคนที่ชอบเข้าสังคม เพื่อนเยอะ มีเสน่ห์ แต่ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องการเจ้าชู้ มีเกณฑ์ที่จะมีคู่เป็นชาวต่างชาติค่ะ ใบที่สามได้ไพ่ The Fool นะคะ ใบนี้หมายถึงคุณกำลังจะได้พบกับสิ่งแวดล้อมที่แปลกใหม่ และยังไม่คุ้นเคย ได้พบคนมากหน้าหลายตา หรืออีกในหนึ่งอยากจะได้ท่องเที่ยวอย่างอิสระ หรือมีเกณฑ์ได้เดินทางตลอดเวลาค่ะ ใบที่สี่นะคะ ได้ไพ่ The Lover ใบนี้หมายถึงคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนรัก หรือคนรักของคุณจะช่วยส่งเสริมสนับสนุนคุณค่ะ ใบที่ห้าคือไพ่ Page of Swords ใบนี้นะคะเตือนให้ระวังเกี่ยวกับบุตรบริวารลูกน้องหรือว่าคนที่อายุน้อยกว่า จะนำปัญหามาให้คุณค่ะ ใบที่หกได้ไพ่ Temperance ใบนี้นะคะ หมายถึงในเร็วๆนี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการเดินทางไปในสิ่งที่ดีขึ้นค่ะ ไพ่ใบที่เจ็ดนะคะ คือไพ่ Knight of Swords ใบนี้เตือนให้คุณระวังปัญหากับคนวัยเดียวกันค่ะ ใบที่แปดนะคะ คือไพ่สองไม้เท้าค่ะ หมายถึงที่พักอาศัยหรือที่ทำงานของคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้ว โดยเฉพาะคนที่อยู่ในต่างถิ่นต่างแดนก็จะยิ่งดีค่ะ ไพ่ใบที่เก้านะคะ คือไพ่ The Hangman ใบนี้นะคะ หมายถึงตอนนี้นะคะ ใจของคุณค่อนข้างที่จะมีปัญหา อึดอัดกับสิ่งรอบข้าง มีเรื่องที่จะต้องคิด หรือว่าทำให้คุณทุกข์ หรือว่าคุณไม่สามารถที่จะพูดบอกกับใครได้นะคะ แนะนำให้เปลี่ยนวิธีคิดใหม่ หรือว่าทำใจค่ะ แล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองค่ะ ใบที่สิบ ใบสุดท้ายนะคะ ใบนี้เตือนนะคะว่าให้คุณระวังนะคะ เกี่ยวกับการมีทะเลาะปากเสียงนะคะ กับผู้หลักผู้ใหญ่ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรขึ้นนะคะ ให้คุณสงบปากสงบคำไว้ แล้วทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ หรือว่าคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับหวย การว่าการประมูล งานที่เสี่ยงต่างๆนะคะ ก็จะเหมาะกับไพ่ใบนี้ค่ะ อาจารย์ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ อย่างไรก็ตามอาจารย์ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการบริษัทเบลล่ากอล์ฟทัวร์นะคะ ซึ่งจะจัดทัวร์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมทั้งจัดออกรอบกอล์ฟด้วยนะคะ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อมาที่ทางช่องได้ค่ะ การทำนายเป็นการพยากรณ์เพียงคร่าวๆและโดยภาพรวมเท่านั้นนะคะ ถ้าจะให้เกิดความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณต้องดูดวงส่วนตัวค่ะ ยังไงก็ตามก็รับพลังบวกไปนะคะ ส่วนอะไรที่เตือนไว้ก็อย่าจิตตกนะคะ เพียงแค่คุณมีความระมัดระวังและมีความรอบคอบ ตั้งสติให้ดี พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป สวัสดีค่ะ